เอาเลยครับสวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับ ROV นะครับผม แล้วก็ในวันนี้นะผมจะมาเล่น Lumburr นะครับ ซึ่งผมจะเล่นสายฟาร์มด้วยนะ บอกเลยว่าโหดจัดนะครับผม damage คูณ 2 นะครับทุกคน มาครับเลือกเซต rune นะเอาเซต assassin ไปเลยครับทุกคน <laughs> สวยครับนี่แวนยังชมอะครับว่าสวยอะครับ มาครับทุกคน คือสายนี้เป็นสายที่บอกว่าโคตรเกรียนนะครับผมโคตรโหดนะครับ ทุกคนอย่าไปทำตามนะครับผมมากับเพื่อนผมนะครับ ทั้งหมดนี้คือเพื่อนผมนะครับ ก็คือถ้าเล่นสายนี้นะครับ ถ้าไปคนเดียวกดไปคนเดียวนะครับ อาจจะโดนด่าได้นะ โดนด่าจากฝั่งทีมเรานี่แหละครับ เพราะว่ามันเป็นสายที่เกรียนนะครับผมแล้วก็ เรียกว่าไงเดียวคือมันโหดนะครับ สายนี้แต่ว่า ผมไม่แนะนำให้ไปเล่นนะครับ ถึงมันจะโหดก็เถอะ <laughs> มาครับผม ฝั่งผมก็มีวูคองนะครับผม เหมือนจะเอาพูนิตมาด้วยนะ ส่วนฝั่งเขาป่าก็จะเป็น Nakroth นะครับผม เกษตรกรปลูกกัญชานะครับ <laughs> เดี๋ยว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  อันนี้สมกับเป็น Nakroth จริงๆครับผม อยู่ในป่านะครับทำไร่นะครับ ไร่สมุนไพรนะ <laughs> เกินไป Nakroth ครับผมรอก่อนนะ รอลิงคนเดียวเลยครับ กับเครสนะ โอเคครับ ก็เข้าสู่หน้าแล้วนะครับผมมา นี่ครับ กดดักฟาร์มไปก่อนนะ มาครับ นี่ <laughs> ผมชอบไอ้ moment นี้มากเลยครับทุกคน กระโดดข้ามสิ่งกีดขวางนะครับ เหมือน คนไทยบินได้ครับทุกคนอยากเห็นคนไทยบินได้ไหมครับ นี่ครับเราจะมาพุ่มตรงนี้ก่อนนะ ไปเลยหรือเปล่าครับผม มาปะมาแวนไม่เอาดีกว่าไม่เอาดีกว่า แวนไม่ไหวแล้วปะโอ้โห Nakroth ว่ะ Nakroth ก็จนอย่างนี้ Nakroth เอายังไง Nakroth เป็น stun หนึ่ง stun หนึ่งยังไงครับยังไงนะ <laughs> Nakroth ติด Nakroth ติดหินเนื้อ Nakroth ติดกำแพง Nakroth ติดคือเรียบร้อยครับผม <laughs> ผมบอกแล้วว่าเซตนี้ไม่ธรรมดาเซตนี้ไม่ธรรมดาเกี่ยวหรือเปล่าเนี่ยมาครับนี่ลัดคีปไปก่อนนะแรง แรงครับผม มันมาแล้วครับยังไงเพื่อนถอยก่อนถอยก่อนไม่ไหวไม่ไหว ไอ้เพื่อนช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนโอ้โหแต่ผมจะตายว่ะทุกคนโอ้ไม่น่ารอดเรียบร้อยครับผม โอ้โห นี่ครับฉายาแท้งสุดนะครับ สายแท้งที่แท้ทรูนะครับเราต้องช่วยเพื่อนทุกกรณีนะครับผม ถึงแม้เราจะสละชีพเพื่อชาติก็ตามนะครับเราต้องช่วยเพื่อนให้ถึงที่สุดนะ โอเคครับเราไปเลนกลางนะ ไปดูทำเลก่อนว่ามีอะไรหรือเปล่า แวนบอกว่า โอ้โหเหมือนแวนจะโดนว่ะ ยังไงแวน ไม่เป็นไรครับผมจะมารอดักตรงนี้นะ มาดัก Nakroth ก่อนนะครับผม แต่ Nakroth มันอยู่เลนกลางว่ะทุกคน รอก่อนนะไม่ต้องรีบนะครับ อันเลน สังหารไวโอเลตไปแล้วครับผม ยังไง Nakroth มาหรือเปล่า มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับรอจังหวะรอจังหวะเมื่อกี้เหมือนโดนปาดไปหนึ่งทีนะ ยังไงเข้าเลยหรือเปล่าเข้าครับนี่นี่ยังไงยังไงโอ้โหไม่ได้ครับผมแต่ได้เลสนะ โอ้โห เอาวะ Nakroth มันไวนะครับมันฆ่าไม่ได้เหมือนต้นเกมต้นเกมมัน เดินติดขื่อนะครับ Nakroth โอเค โหอันเลนโดนมังกร solo queue ไปครับผม ยังไงครับ Nakroth จะมาเอามังกรหรือเปล่า Nakroth จะมาเอานี่ไม่ให้ไม่ให้ โหเยอะว่ะทุกคนไม่ไหวแล้วครับ Earth Splitter ไปก็ไม่ไหวแล้วครับจังหวะนี้ต้องถอยนะต้องถอยนะกดอีไฮโลไฮโลไฮโลไปไฮโลไป ถอยก่อนครับไม่ไหวนะ ฝั่งเขาเล่นดีกันมากเลยครับทุกคน โอ้โหไม่น่าจะรอดแล้วครับ จะไหวหรือเปล่าเนี่ย Lumburr สายป่า ข้างบนมี creep นะครับ เดี๋ยวผมจะฟาร์มนิดนึงก่อนนะแย่ง creep ของวูคองสักหน่อยนะครับผม เดี๋ยวมันไม่คุ้ม item นะ อุตส่าห์กด item มานะไม่ที่ใช้เลย ยังไงครับ ตี creep ไปก่อนนะ อันเลนโซโล่ไวโอเลตอีกแล้วครับผม ต่อไปจะออกเอ้ย ออกอะไรดีอ่ะ รู้สึกว่า patch ใหม่นี่ ของสองชิ้นนี้มันจะออกด้วยกันไม่ได้นะ ไอ้เกาะเผาครับเกาะไฟครับ Burn Baby Burn นะครับ กับขวานฟาร์มนะมันออกด้วยกันไม่ได้แล้วนะครับ ไม่มีคนมาเลยเหรอเนี่ย ผมมาแล้วครับผมนี่เรามาดิมาดิสปิเตอร์ไปสปิเตอร์ไปยังไงยังไงผมไม่น่าจะรอดครับผมจังหวะนี้ของเขามีดูดเลือดนะแต่ผมถอยก่อนโอ้โห flicker มาอย่างนี้ flicker มาอย่างนี้ยังไงโอ้โหไม่น่าจะรอดโอ้ยน่าจะรอดเลยอุ้ย เฮ้ยอีกนิดเดียว ไม่เป็นไรครับผม ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ให้กำลังใจตัวเองไปงั้นนะครับ จะไหวหรือเปล่าเนี่ย ข้างบนมีประเด็นโหไวโอเลต ไวโอเลตเหมือนจะไม่รอดนะ ไอ้แวนทำอะไรเนี่ยไม่ช่วยเพื่อนอะแวน โอ้โหแวน โอ้โหแวนตี creep อยู่ครับไปแล้วครับน่าจะได้อยู่นะไวโอเลต นาคอสเพิ่งตีไปหรือเปล่า นาคอสอยู่นี่แน่เลยว่าแล้ว สะกิดนิดนึงแล้วก็ถอยไป Nakroth มันเร็วนะครับผม เราไม่สามารถที่จะเอา Nakroth ได้เลยนะเพราะว่า skill ของเรากับ skill Lumburr กับ skill Nakroth มันคนละชั้นกันนะครับ แต่ว่าตัวข้างบนนี้น่าจะได้อยู่นะ มาดิครับก็มาดิครับยังไงครับจังหวะนี้ลิงโดดเข้าไปแล้วครับนี่แล้วตามกดหินไปโอ้โหดูดเลือดดูดเลือดอย่างนี้ไม่น่าจะรอดไวโอมาเติมโอ้โหเรียบร้อยครับผมลิงเรียบร้อย เฮ้ยแวนว่ะแวนว่ะเอาเรื่องว่ะแวนยังไงแวนเอาดิเอามาดิแวนเรียบร้อยเรียบร้อยหนึ่งเรียบร้อยหนึ่งครับแวนโอ้โหแวนเอาว่ะแวนเอาว่ะเรียบร้อยสองครับผม บอกแล้วมันต้องเป็นทีมครับผมเล่นแบบนี้อ่ะ สกอร์ผมก็ถือว่าย่ำแย่อยู่นะ <laughs> ก็ย่ำแย่ดี โหเซตนี้ใครบอกว่ามันแรงวะเนี่ย ต้องรอดูไปก่อนนะ น่าจะแรงอยู่นะโอ้โห Nakroth โซโล่ป้อมว่ะ ไม่ทันแล้วอ่ะโอ้โหไม่ได้ครับตามมันไม่ทันนะมันเร็วเกินไปนะครับผม Nakroth มันเร็วนะ เราทำอะไรไม่ได้เลยนะครับหมดสิทธิ์นะ โหเลนกลาง เลนกลางก็เหมือนจะไม่รอด สถานการณ์ตึงเครียดครับผม ยืนทำไมยืนทำไม นี่ทุบไปหนึ่งทีทุบไปหนึ่งที ปึ๊บ นี่อยากได้ไวโอเลตว่ะเพื่อนไม่เอาว่ะเฮ้ยเพื่อนไม่มาหรอไวโอเลตเนี่ยกับ ไวโอเลตกับไอ ตัวอะไรวะ ไวโอเลตไวโอเลตมาดิครับไวโอเลตไวโอเลตก็มาดิครับมาดิเข้าแล้วครับจังหวะนี้เปิดแล้วครับ ยังไงโอ้โหดูดเลือด ดูดเลือดยังไงครับโอ้โหไม่น่าจะรอดว่ะทุกคนผมนี่แหละไม่น่าจะรอดว่ะเรียบร้อย ไวโอเลตโอ้ไวโอเลตเหลือเลือดประมาณ10อะครับไม่ตายนะ โอ้ย ลิงไม่มานะครับผม ไม่มีตัวเล่นเลยนะลิงไม่มานะครับ ลิงไปอยู่ล่างนะครับไปเอาปลาหมึกอยู่นะครับ ลิงมันทำอะไรวะเนี่ย อย่าบอกนะครับว่าเป็นเพื่อนผมเนี่ยไม่ใช่นะครับ <laughs> ไอ้ลิงเอ้ย ถึงลิงกับ Nakroth ป่ะยังไงเรียบร้อยครับผมสู้ Nakroth ไม่ได้นะ Nakroth ฝั่งเขามันเร็วนะครับ แต่ว่าเดือเลนว่ะอเลนกับคลิกซี่ว่ะไม่น่าจะรอดเรียบร้อยครับคลิกซี่นะครับผมคลิกซี่นะ shutdown ไปนะครับ ยังไงปลาหมึก ปลาหมึกปลาหมึกจะเอาหรือเปล่าปลาหมึกปลาหมึกแห้งปลาหมึกตากแห้งปลาหมึกปากแห้งปลาหมึกปากแห้งอะไรอะปลาหมึกตากแห้งนะครับผม เรียบร้อยนะครับ เกมดีเกมดี11-16เกมดีที่ไหนแล้วเกมตามนะครับผม
Careful, this is an active rock slide area.
ผมจะดักเรียวมะก่อนนะ จะมาหรือเปล่าวะมาจริงด้วยครับทุกคนมาอย่างนี้ก็เข้าไปเลยครับเออร์สปิกเตอร์เออร์สปิกเตอร์ไปครับเรียบร้อยครับผมยังไงเรียวมะเรียวมะผมจะไม่รอดนี่แหละครับเพราะว่าอเลนไม่เข้าช่วยอเลนเอาแล้วครับจังหวะนี้อเลนยังไงผมจะเอาเรียวมะนะผมไม่เอาแล้วผมจะเอาเรียวมะอย่างเดียวเรียบร้อยครับผมเรียบร้อยครับ เอาครับผมมาดิครับก็มาดิครับ ยังไงล่ะ เจอของจริงเข้าไป เจอ Lumburr damage 1,000 <laughs> Lumburr ของแท้นะครับผม damage 1,000 นะ โหตี creep ยังไม่ตายเลยครับ damage 1,000 โอเค เลนกลางนี่โดนโอ้โหโดนยับเลยครับทุกคน มาครับเกาะมาแล้วนะครับผมเจาะเกาะนะครับ อย่าไปเจาะใครวะเนี่ย คลิกซี่บอกแท้งนะครับ มันจะมีประเด็นนะครับมันจะว่าแท้งไปฟาร์มอยู่นะ ก็บอกว่าผมสายฟาร์มเข้าใจไหมคลิกซี่มาดิครับ ยังไงครับ ก็มาดิครับตี creep ยังเหนื่อยเลยครับทุกคน <laughs> ผมบอกเลยว่าตี creep ผมยังเหนื่อยครับ
Rolling rock.
มาดิ ให้แวนไปนะทุกคนไม่ต้องรีบนะโอ้โหลิงมันจะเอาครับผม ปล่อยเข้าไปครับ Nakroth ว่ะ Nakroth มันเออสปิกเตอร์ไม่โดนนะครับไม่น่ารอดเรียบร้อยครับผม Lumburr อะไร ลัมเบอร์อะไรเดียวมะเดียวมะเจ้าหรือเปล่าเดียวมะ ผมว่าเดียวมะไม่น่าจะรอดนะผมเข้าสุดนะครับจังหวะนี้ทุ่มสุดตัวครับเรียบร้อยหนึ่งครับเดียวมะเรียบร้อยหนึ่งครับยังไงโอ้ไม่มี damage นะครับผมดูดเลือดนะแมงกังก้ามันดูดเลือดนะถอยก่อนนะถอยก่อนนะ หรือลิงทำอะไรวะเนี่ยลิง ลิงทำอะไรจะตายแล้วเนี่ยแวนครับแวนช่วยเพื่อนด้วยแวนมันจะเอานะเนี่ยมันจะเอาอย่างนี้มันเปรี้ยวเกินไปหรือเปล่ายังไงครับมันเปรี้ยวซ่าเรียบร้อยครับผมแต่ผมก็ไม่น่าจะรอดว่ะเฮ้ยทุกคนพิษมันแรงอะเนี่ย 4% นะครับทุกคนยังไงโอ้โห ฉากนี้ก็ดุเดือดอีกแล้วครับท่านดุเดือดอีกแล้วลาดได้แต่ผมชีวิตต้องหาไม่ชีวิตต้องหาไม่เรียบร้อยครับผม โอ้โห
Ashes to ashes,
เกาะมาแล้วครับผมเกาะ
dust to dust.
burn baby burn นะครับ ก็คือถ้าโดนโจมตีนะครับจะเพิ่ม damage นะครับ 2% มั้ง แล้วก็เพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ด้วยนะครับ ก็ work อยู่นะ โหแวนกับแมงกังก้าครับยังไงครับ2ตัวนี้ แวนกับแมงกังก้าเรียบร้อยครับผมโดนแวน solo queue ไปนะ หือแต่ดูเหมือนเพื่อนจะมาร่วม <laughs> something war นะครับเพื่อน <laughs> ฝั่งผมเหลือ1ตัวครับเหลือ1ตัวสุดท้ายโอ้ทำไมยืนนานเลยวะโอ้เรียบร้อยครับ kill ได้นะ โหอันเลนว่ะเรียบร้อยครับผมอันเลน
Hosomeden Vidosunu.
เรียบร้อยไปดิ ลิงโซโล่เรียวม้าว่ะ ยังไงตามเก็บตกได้นะครับ ผมต้องลงไปกันว่ะ
Yes, I am the big
ขุมทรัพย์เงินรางวัล โอเค ตีไปทุกตัวครับเพิ่งได้13เองครับทุกคน สแต็กป่านะเพิ่งได้13เองนะ14แล้วครับ
Flex those rock pecs.
คิกซี่ โหจะเอาอีกแล้วเหรอวะบวกทุกเวลาเลยครับทุกคน รู้ไหมเนี่ยว่าเกมตามอยู่เนี่ย
Careful,
จะห้าวอะไรขนาดนั้นโอ้ไวโอเลตครับไวโอเลตมาอย่างนี้ก็เอิร์ธสปิกเตอร์ไปเอิร์ธสปิกเตอร์เรียบร้อยครับผม1ครับโอ้โหปลาหมึกมันแปลงร่างครับทุกคน มันคั่งครับปลาหมึกมันคั่งปลาหมึกมันคั่งอย่างนี้มันจะเอาหรือเปล่ามันจะเอาหรือเปล่าโอ้โหไม่มี damage นะวิ่งไปอย่างนั้นแหละครับไม่มี damage เอาโอ้โหไม่ได้นะปลาหมึกต้องเข้าแล้วครับจังหวะนี้ไม่อยู่แล้วครับต้องเอาแล้วครับต้องเอาแล้วจังหวะนี้ยังไงปลาหมึกจะหมึกปลาหมึกไม่หมึกผมนี่แหละครับจะไม่รอดผมไม่รอดแน่นอนผมไม่รอดแน่นอน โอ้โห ถือว่า step ของผมนี่มันดีเกินไปนะครับโอ้โหแต่เรียวมะมันไม่ยอมหยุดว่ะเดี๋ยวมามันไม่ยอมหยุดอย่างนี้ต้องเจอ step จุก step จุกกับหลังครับผมโอ้โหไม่น่าจะรอดแมงก้ามาอย่างนี้โอ้โหผมไม่รอดครับทุกคนเรียบร้อยครับผม โอ้ Nakroth ก็จะโซโล่ป้อมอีกแล้วนะครับผม โอ้โหอันเลนบอกว่ามึงนะครับ มึงอะไรนะครับคุณอันเลน คุณอันเลนเหมือนจะมีปัญหานะครับ เขาจะพิมพ์อะไรมาต่อหรือเปล่าครับเขากำลังพิมพ์อยู่นะ สงสัยเขาเป็นเด็กนะครับเขาพิมพ์ช้าเหลือเกิน เล่นเป็นเปล่าวะเปล่าวิงอ่ะ ใช่หรือเปล่าเนี่ยเล่นเป เหน็นเปล่าวีงอะ อะไรของเขาเนี่ย พิมพ์อะไรของเขาเนี่ย ภาษาไทยวันละ 1,000 นะครับ คัดภาษาไทยวันละ 1,000 คำนะครับ พิมพ์อย่างนี้ไม่น่าจะรอดนะ โอเคครับอันเลนเอาโซโล่อะ โซโล่ไวโอเลตได้นะครับผม ถือว่าเยี่ยมถือว่าเยี่ยม โอเค ตีคลิปไปก่อนนะ ต้องหาทองครับต้องฟาร์มทองฟาร์มตังก่อนนะ มา ได้แล้วครับ หมัดพันมือนะไอ้หนุ่มพันมือนะครับผม ต้องเจอของแท้แบบนี้ โอเคโอ้โห Nakroth เอาใหญ่ว่ะเฮ้ย Nakroth โดนว่ะครับแต่ Nakroth มีเกาะเกิดนะ โอ้โหเรียบร้อยครับอันเลน ยังไงวะเนี่ย Nakroth ว่ะอยู่ข้างบนนะครับ มาดิครับเอิร์ธสปิกเตอร์ไปโอ้โหเด้งนิดนึงนะครับลิงเอาดิลิงโอ้โหผมสไลด์อะไรเนี่ย โอ้โหลิงโซโล่ได้นะครับแต่ก็โดน Nakroth เก็บหรือเปล่าไม่โดนนะครับ เหมือนจะโดนหรือเปล่า Nakroth มันอยู่ในพุ่มโอ้โหเรียบร้อยลิง ผมไม่น่าจะร้อยผมจะร้อยหรือเปล่าไม่ร้อยนะครับผม Nakroth บอกมึงยอม ไม่ใช่ Nakroth ดิอันเลนนะครับบอกมึงยอมอะไรก็ไม่รู้นะครับ ผมจะโซโล่ไวโอเลตนะมันห้าวเหลือเกินครับเอิร์ธสปิกเตอร์ไปโอ้โหโดนนะโดนนะ 1,000 นะครับเอิร์ธสปิกเตอร์ยังไงกดโอ้โห flicker ไปแล้วครับอันเลไวโอเลตมันห้าวจัดนะครับถ้าเพื่อนไม่มาช่วยนี่มันไม่โอ้เพื่อน มาช่วยครับผมยังไงไวโอเลตมันห้าวตีนเหลือเกินครับมันห้าวตีนนะโอ้โห ไอ้หมึกมันมายุ่งนะครับไม่งั้นไวโอเลตไม่รอดนะครับ นี่มันโดนเพื่อนมาขัดจังหวะว่ะ
Yes, I am
มันห้าวเหลือเกินไวโอเลตมันต้องโดน <laughs> ผมบอกแล้วโซโล่ไวโอเลตได้ <laughs> มันใช่ไหมเนี่ย ตี10 ปีกว่าจะแตก โอเค เข้ามังกรอยู่หรือเปล่าวะเนี่ย ต้องเอานะครับมังกรเอามังกรโดนตีครับมังกรโดนตีอย่างนี้โอ้โหเลยตั้งเยอะมังกรกดไม่ได้กดไม่ทันโอ้โหโดนสตันโอ้โหไม่รอดครับผม โอ้โหโดนสตันนะครับเมื่อกี้อ่ะ ยังไงปลาหมึกปลาหมึกแปลงร่างนะ ยับเลยครับอันเลนเอาว่ะอันเลนทำอะไรอันเลนไม่น่ารอดนะ เรียบร้อยครับปลาหมึกมันยังไล่ลงถึงบ้านนะครับโอ้โห แวนโดนนะฮะ แวนโดนนะเมื่อกี้ เหลือลิงตัวเดียวไม่น่าจะรอดแล้วล่ะ น่าจะเสร็จแล้วนะ โอ้โห ลิงเอาลิงเอาหน่อยลิงลิงลิงป้าบเขาให้1 ที 2 ทีโอ้โหตีไม่เข้าบอกเลย late game ตีแมงกาก้าไม่เข้าแน่นอนนะครับ ไม่น่าจะรอดนะ เรียบร้อยนะครับตอนนี้จบแล้วนะ ฆ่าแมงก้าก็ยังดีครับแมงก้าตายหนึ่งครับ ยังไงยังไงโอ้โหเรียบร้อยครับผม <laughs> นี่แหละครับทุกคนจุดจบ Lumburr สายป่าแทงที่ว่าแน่ยังแพ้ Nakroth <laughs> โอเคครับผมก็เจอกันใหม่นะครับบ๊ายบายบ๊ายบายครับผม